Don't wanna test your luck with me. I think I've had enough disease. I'm sick of all the bad thoughts, people who are half-nots.
You were not as tough.
Don't wanna test your luck with me. I think I've had enough disease. I'm sick of all the bad thoughts, people who are half-nots, who are not as tough as me. Don't wanna test your luck with me. I think I've had enough disease. I'm sick of all the bad thoughts, people who are half-nots, who are not as tough as me.
หากเพื่อนๆสนใจเติมเกม Dragon Nest 2 Evolution ทางเรามีร้านพี่จอนชาวไร่ให้บริการ เป็นร้านเติมเกมราคาถูก จดทะเบียนบริษัทกว่า 2 ล้านบาท สะดวกปลอดภัยแน่นอน ทางร้านนะครับได้จัดโปรโมชั่นสุดคุ้ม ลดราคาทุกแพ็ค ถูกกว่าเติมเองแน่นอนนะครับ เช่นแพ็ค 3,000 ลดเหลือเพียง 1,830 บาท ประหยัดไปถึง 1,110 บาทเลยนะครับ นอกจากนี้นะครับทางร้านยังเติมได้ 2 แบบด้วยนะ แบบที่ 1 คือใช้ ID Pass นะครับ rate ราคาถูกกว่าแบบที่ 2 เฉพาะ Android เท่านั้น แบบที่ 2 ใช้แค่ UID นะครับ โดยไม่ต้องเข้าเกมได้ทั้ง Android แล้วก็ iOS นะครับ หากเพื่อนๆสนใจนะครับ ติดต่อได้ 3 ช่องทางที่เพจ LINE เบอร์โทร ที่ลิงก์ใต้ไลฟ์หรือว่าใต้คลิปนี้นะครับ สวัสดีครับ ผมเฟิร์สนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องแม่นำตัวอ้วนกลม วันนี้เราอยู่กันในเกม Dragon Nest 2 Evolution อีกเช่นเคยนะครับสำหรับคอนเทนต์ในวันนี้นะครับ นั่นก็คือรีวิวอาชีพ Alchemist คลาส2นั่นเอง จากคลิปก่อนหน้านะครับ ผมได้รีวิว Blinger ในสายอาชีพของ Assassin ไปแล้ว วันนี้นะครับก็ถึงคิวสายอาชีพของ Academic กันบ้าง ในช่วงคลาส2นะครับจะมีให้เลือกอีก 2 คลาสอาชีพ ทางฝั่งซ้ายนะครับคือ Engineer โดดเด่นไปทางเสกลูกน้องหุ่นยนต์ ส่วนทางฝั่งขวานะครับคือ Alchemist โดดเด่นไปทางปืนยาพิษนะครับ ซึ่งในวันนี้เนี่ยผมจะมารีวิวทางสาย Alchemist ก่อนนะครับ ถ้าอ้างอิงจากเซิร์ฟเวอร์จีน อาชีพ Academic จะมาก่อน Assassin นะครับ ส่วนรูปแบบสกิลคงไม่ต่างจาก Global เว้นแต่พวกสถานะต่างๆ รวมไปถึงธาตุอาจจะไม่เหมือนกันนะครับ เอาละครับ ตอนนี้เราอยู่ในหน้าสกิลของอาชีพ Alchemist นะครับ โดยฝั่งซ้ายแนวตั้งเนี่ยจะเป็นสกิลของสายอาชีพ Perdition เป็นสาย support ในคลาส3นะครับ ส่วนฝั่งขวานะครับจะเป็นสกิลของสายอาชีพ Adept นะครับ สายเล่นแร่แปรธาตุในคลาส3แล้วก็สกิลค่อนข้างจะแปลกตาด้วยนะครับ โดยผมเนี่ยจะเริ่มแปลสกิลจากฝั่งซ้ายของสายอาชีพ Perdition ก่อนนะครับ สกิล1เร่งความเร็ว สกิลนี้นะครับเปลี่ยนปืนเป็นเข็มฉีดยานะครับ แล้วก็พุ่งโจมตีศัตรูด้านหน้า และฟื้นฟู HP 5% ให้เพื่อนที่มี HP น้อยที่สุด 2 คน cooldown สกิลอยู่ที่ 10 วินาทีนะครับ แล้วก็มีส่วนที่ผมแปลไม่ออกด้วยนะครับ สกิลที่ 2 อัญเชิญ เสก summon มาช่วยโจมตีนะครับ สามารถเล่นได้สูงสุด 2 ตัวใน 30 วินาที โจมตีครั้ง1กับครั้งที่2นะครับ ไม่มีสถานะอะไร โจมตีครั้งที่3นะครับ จะติดสถานะเผาไหม้ 5 วินาที โจมตีครั้งที่4นะครับ จะทำให้ติดสถานะพิษ 5 วินาที โจมตีครั้งที่5นะครับ จะทำให้ติด slow 5 วินาที cooldown สกิลนี้อยู่ที่ 15 วินาทีนะครับ สกิลที่ 3 ยาพิษ สกิลนี้นะครับโยนขวดยาพิษใส่ศัตรูทำให้ติดสถานะพิษ สถานะพิษคือสร้างความเสียหายเวท 50% ต่อวินาที นาน 5 วินาทีนะครับ cooldown สกิลนี้อยู่ที่ 24 วินาที ต่อไป skill 4นะครับการ์ดพิษ กระโดดแล้วปล่อยพิษรอบๆนะครับทำให้ติดสถานะพิษ สถานะพิษก็คือสร้างความเสียหายเวท 50%ต่อวินาที นาน 5 วินาทีนะครับ cooldown skill นี้อยู่ที่ 30 วินาที skill ที่ 5 นะครับ การ์ดพิษอันตราย อัดฉีดพิษใส่ศัตรูและระเบิดทำให้ติดสถานะพิษ สถานะพิษก็คือสร้างความเสียหายเวท 50%ต่อวินาที นาน 5 วินาทีนะครับ cooldown skill นี้อยู่ที่ 40 วินาที ต่อไป skill ulti นะครับสระน้ำพิษ สร้างหลุมขนาดใหญ่นะครับ โจมตีศัตรูทำให้ติดสถานะพิษ สถานะพิษก็คือสร้างความเสียหายเวท 50%ต่อวินาที นาน 5 วินาทีนะครับ cooldown skill ulti นะครับอยู่ที่ 60 วินาที ต่อไปมาทางฝั่งขวา skill สายอาชีพ Adept กันบ้างนะครับ skill ที่ 1 หมัดลาวา เรียกหมัดแมกมาโจมตีศัตรูด้านหน้าทำให้ติดสถานะเผาไหม้ สถานะเผาไหม้คือสร้างความเสียหายเวท 20%ต่อวินาที นาน 5 วินาที cooldown skill อยู่ที่ 12 วินาทีนะครับ skill 2 บอลน้ำแข็ง โยนบอลน้ำแข็งใส่เป้าหมายทำให้ติดสถานะ slow สถานะ slow คือลดความเร็วในการเคลื่อนที่ 30%นาน 5 วินาที cooldown skill นี้นะครับอยู่ที่ 15 วินาที skill ที่ 3 กำแพงดิน เรียกเสาหินโจมตีศัตรูรอบๆทำให้ติดสถานะเผาไหม้ สถานะเผาไหม้คือสร้างความเสียหายเวท 40%ต่อวินาที นาน 5 วินาที เผาแรงกว่า skill 1นะครับ 20% cooldown skill ที่ 20 วินาทีนะครับ skill ที่ 4 มือน้ำแข็งยักษ์ อัญเชิญมือน้ำแข็งยักษ์โจมตีศัตรูอยู่ได้ 12 วินาทีนะครับทำให้ติดสถานะ slow ลดความเร็วในการเคลื่อนที่ 30%นาน 5 วินาที cooldown skill ที่ 24 วินาทีนะครับ skill ที่ 5 ระเบิดลาวา skill นี้นะครับยิงปืนลาวาจากพื้นดินโจมตีศัตรูทำให้ติดสถานะเผาไหม้ สถานะเผาไหม้คือสร้างความเสียหายเวท 40%นาน 5 วินาที cooldown skill ที่ 40 วินาทีนะครับ ต่อไป skill ulti นะครับคริสตัลน้ำแข็ง ปล่อยพลังเวทคริสตัลน้ำแข็งทำให้ติดสถานะเผาไหม้ สถานะเผาไหม้คือสร้างความเสียหาย 20%นาน 5 วิ skill นี้นะครับจะเผาเบากว่า skill ธรรมดานะครับ แล้วก็ตัว skill นะครับเป็นน้ำแข็งแต่ติดสถานะเผาไหม้ตามที่ผมแปลนะครับ cooldown skill ที่ 60 วินาที กลับมาที่คลาสแรกนะครับ กลับมาที่คลาสแรก Academic นะครับ ผมจะแปลเฉพาะ skill buff นะครับ skill buff นี้นะครับคือ buff เสริมแกร่ง buff นี้นะครับจะเพิ่ม AGI กับ INT นะครับ100 หน่วย นาน 120 วินาที cooldown skill อยู่ที่ 10 วินาทีนะครับ skill buff นี้นะครับก็คืออัญเชิญหุ่นยนต์เรียก summon หุ่นยนต์นะครับมาช่วยต่อสู้นาน 20 วินาที หุ่นยนต์จะไม่โจมตีเป้าหมายเองนะครับ หุ่นยนต์จะโจมตีเป้าหมายพร้อมกับตัวหลักของเรานั่นเอง cooldown skill อยู่ที่ 60 วินาทีนะครับ กลับมาที่คลาส2นะครับ Alchemist ผมจะแปลเฉพาะ skill passive กับ buff ที่สำคัญนะครับ passive นี้นะครับคือหมัดน้ำแข็ง skill นี้นะครับเมื่อเรากดกลิ้งนะครับจะสามารถใช้ skill นี้ต่อได้ skill นี้นะครับจะใช้หมัดต่อยแบบน้ำแข็งทำให้ติด slow ได้ด้วย passive นี้นะครับคือการสะกดจิต เมื่อเราโจมตีนะครับมีโอกาสที่จะใช้ skill นี้ได้ ส่วนสถานะสะกดจิตนะครับผมไม่แน่ใจว่าทำอะไรได้นะ ต่อไป skill buff ค็อกเทล buff นี้นะครับจะเขย่าขวดค็อกเทลนะครับเพิ่มพลังเวท 20%เพิ่มพลังโจมตี 10%ฟื้นฟูเลือด 10%นาน 6 วินาที cooldown skill ที่ 60 วินาทีนะครับ ส่วน skill EX นะครับเหมือนเดิมไม่มีอะไรมากนะครับแค่เพิ่มระยะการโจมตีความแรงประมาณนั้นนะครับของ Global เนี่ยจะเพิ่มธาตุเข้ามานะครับยังไงก็ดีกว่าหลาย skill นะครับตรงนี้เนี่ยผมจะข้ามไปเลยแล้วกันนะ ต่อไปนะครับมาชม skill คลาส3แบบเบื้องต้นนะครับ ทางฝั่งซ้ายเนี่ยคือคลาสอาชีพ Adept นะครับผมจะให้ดู skill ทั้งหมดนะครับ สำหรับคลาสอาชีพ Adept นะครับคือสายเล่นแร่แปรธาตุ skill นะครับพัฒนามาจากคลาส2 Alchemist ทางฝั่งขวาแนวตั้งนั่นเอง สายนี้นะครับเด่นไปทางด้าน damage นะ ต่อไปครับทางฝั่งขวานะครับคือคลาสอาชีพ Physician ผมจะให้ดู skill ทั้งหมดนะครับ คลาสอาชีพ Physician นะครับคือสาย support skill พัฒนามาจากคลาส2 Alchemist ทางฝั่งซ้ายที่ใช้เข็มฉีดยานะครับ สรุปจากที่ผมได้ลองเล่นน้อง Alchemist นะครับเป็นอาชีพที่น่าสนใจพอสมควร skill ค่อนข้างแปลกนะครับสำหรับทางสายเล่นแร่แปรธาตุส่วนอีกสายนะครับก็สามารถ support ได้ด้วย ไม่รู้ว่าจะเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกแทนพระได้หรือเปล่านะครับ แต่โดยรวมเนี่ย skill ทางคลาส Alchemist นะครับน่าสนใจไม่น้อย และยังเสกหุ่นยนต์ได้ด้วยนะครับเป็นยังไงบ้างครับสำหรับรีวิวอาชีพ Alchemist ที่พัฒนามาจากคลาส Academic นะครับทางอิงจากเซิร์ฟจีนนะครับก็จะเป็นอาชีพถัดไปก่อน Assassin นั่นเอง ในคลิปต่อไปนะครับผมจะมารีวิว Assassin อีกสายให้ดูนะครับ หากชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ จุ๊บจ้า